ว้าว หิวค่ะ ขนมปัง โอเค เตรียมนม เตรียมขนมปัง หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น หกแผ่น เจ็ดแผ่น แปดแผ่น เก้าแผ่น และ 10 แผ่น เย้ ใส่นม โอเค เราก็จะหยิบมันออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะวางขนมปังหนึ่งแผ่น โอเค แล้ว เออ เละ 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 จากนั้นนะครับ ให้เจาะนมนะครับ ด้านหนึ่งรูเล็กนะครับ อีกด้านหนึ่งรูใหญ่กว่ารูเล็กนะครับ ประมาณนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลมมันออกนะครับ เวลาเราเทเราเอาด้านใหญ่เทนะครับ โอเค ว้าว เบาหวานขึ้นตาแน่นอน โอ้ โฟกัส เบาหวานแน่นอน เฮ้ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราประกบครึ่งมันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้นมแบบนี้นะครับ เป็นขนมปังครับ ที่เหลือเราก็ต้องทำอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไปให้คนชิมเราชิมกันก่อนนะครับ กินดิ อื้อหือ เป็นไง เบาหวานขึ้นตา โอ้โห โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์กันด้วย บ๊ายบาย